พามาชมทานตะวันนะคะ กำลังบาน กำลังบานกำลังตูมค่ะ สวยๆ ปลูกหน้าบ้านเองนะคะ สวยงามมากจ้า แต่ยังบานไม่ทันหมด บางช่อก็ยังตูมๆอยู่ ปลูกหน้าบ้านของเราเองค่ะ สวยงามมากจ้า เอาความสวยงามมาฝากนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ จะเอาความสวยงามมาฝากอีกค่ะ